ทำไมคนไทยเป็นฝ้ากันเยอะมากทั้งๆที่เราก็ทาครีมกันแดด วันนี้เกดจะให้ 3 สาเหตุนี้นะคะ ลองดูว่าใช่ไหม ซึ่งเกดเองประมวลผลจากลูกค้าด้วย ตัวเกดเองด้วย ที่เคยพลาดมา ทำพลาดแล้วเราต้องรู้ เอาเป็นบทเรียนนะคะ แล้วอยากจะมาแชร์แบ่งปันให้ทุกคนค่ะ จะได้ดูแลฝ้าอย่างถูกวิธี มาเลยนะคะ กับสาเหตุแรก เราลองดูว่าใช่ไหม ก็คือแดดบ้านเราเนี่ยมันแรงจริงๆ แล้วเวลาที่เราทากันแดด เรามักจะคิดว่าทาแต่ตอนเช้า ออกจากบ้านไปก็คือจบ หลายคนทำแบบนี้ เกดเองแต่ก่อนก็ทำแค่นี้ค่ะ แล้วก็เห็นทำไมหน้ายังหมอง ทำไมทากันแดดแล้วไม่เห็นมันจะป้องกันผิวจากแสงแดดได้ ก็เพราะว่าประสิทธิภาพการกันแดดไม่เพียงพอ เพราะเราทาแค่ช่วงเช้าช่วงเดียวไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ระหว่างวันเรายังต้องออกไปกินข้าวนอกออฟฟิศบ้าง ตอนเที่ยงเดินออกไป หรือแม้แต่คนที่อยู่ในบ้านบางทีทำกับข้าวอยู่หน้าเตาหน้าครัว หรือออกไปรดน้ำต้นไม้ทำนู่นทำนี่ เรายังอยู่กับแสง UV ทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดนะคะ หรือว่าแสงสีฟ้าจากพวกอุปกรณ์โน้ตบุ๊กมือถือ ไอทีที่เราใช้เนี่ย มันส่งผลหมดเลย ดังนั้นประสิทธิภาพที่เราทาเข้าไปตั้งแต่เช้าเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะครอบคลุมในระหว่างวัน ถ้าเรามีกิจกรรมเยอะแบบนี้นะคะ ออกไปกลางแจ้งด้วยต้องทาซ้ำทุก 2-3 ชั่วโมง ข้อนี้ต้องบอกว่าเกดเองก็ตกม้าตายนะ บางทีเราก็ลืม ทาแค่รอบเช้าแล้วรีบๆไง ออกไปข้างนอกไม่ได้ทาซ้ำ เห็นสังเกตชัดเลย ถ้าช่วงไหนทำแบบนั้นหน้าเราคล้ำนะ ฝ้าก็ขึ้นง่ายด้วย2ค่ะ ลองดูว่าปริมาณกันแดดเราทาได้ถึงไหม หลายคนทาครีมกันแดดหลายๆชนิดเลยนะ ก็คือทาแค่ครอบคลุมใบหน้า รู้สึกว่ามันคลุมถึงละ ทาแล้วเคลือบหมดแล้วก็พอ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ปริมาณมันมีเหมือนกับการทานยา โดสทานยาต้องมีอย่างพารา เราต้องกิน 2 เม็ด ถ้าเป็นผู้ใหญ่ เด็กกิน 1 เม็ด เช่นกันผิวของเรานะคะ ถ้าเราทาครีมกันแดดชนิดครีม เราต้องทาให้ถึง 2 ข้อนิ้วชี้แบบนี้ เต็มๆเลยนะคะ แต่มีวิธีทาคือเกดจะแบ่งทาทีละครึ่ง คือ 1 ข้อนิ้วทาก่อน อีก 1 ข้อนิ้วทาทับตาม ถ้าทาไม่ถึงเกิดอะไรขึ้น SPF ที่เราซื้อหามา ไม่ว่าครีมกันแดดชนิดไหนนะ SPF เขียนว่า 50 แต่คุณทาแค่ 1 ข้อนิ้วแล้วจบ แสดงว่า SPF ที่คุณได้ไม่ถึง การกันแดดชั่วโมงกันแดดก็น้อยลงไปด้วย ดังนั้นทาให้ถึง 2 ข้อนิ้วชี้นะคะ และอย่าลืมเด็ดขาดทาซ้ำระหว่างวันค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดฝ้า คนไทยเกิดฝ้าได้ง่าย ก็เพราะว่าบางทีเราลืมไป เรานึกว่าเราอยู่แค่ในบ้านไม่ได้ออกข้างนอก ก็จะเผลอ เราไม่ได้แต่งหน้าก็จะไม่ทากันแดด เกดเองเป็นนะข้อนี้ถ้าบางวันเนี่ยเราอยู่บ้านทำงานบ้านตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่คือลืมเพราะเราไม่ได้ทากันแดดเพราะเรายังไม่อาบน้ำเรายังไม่ได้แต่งหน้าเรายังไม่ได้ล้างหน้าคือตื่นมาบางทีเราก็ไปยุ่งในครัวตื่นมาบางทีเราก็เตรียมกับข้าวให้ลูกใช่ไหมคะทำงานบ้านก่อน เลยผ่านไป ลืมเพราะว่าเป็นวันหยุดสายๆละ 10 โมง 11 โมงเพิ่งนึกขึ้นได้จะรีบไปอาบน้ำอันนั้นล่ะพออาบน้ำเสร็จล้างหน้าเสร็จเพิ่งจะคิดได้ว่าจะต้องทากันแดดก็คือไปทาเอาตอนนู้นเลยแสดงว่าถ้าคุณตื่น 7 โมงจนถึง 11 โมงเนี่ยคุณไม่มีอะไรปกป้องผิวจากแสงแดดเลยเดินเข้าเดินออกในบ้านไปรดน้ำต้นไม้ละมาถูบ้านใช่ไหมคะเตรียมกับข้าว อยู่กับจอมือถือดูละมีใครไลน์มาบ้างมี Facebook อะไรบ้างYouTube มีอะไรน่าดูเนี่ยเราทำกิจกรรมตลอดวันเลยโดยที่ไม่มีครีมกันแดดปกป้องผิวหลายคนก็เป็นแบบนี้เช่นกันพฤติกรรมแบบนี้ต้องเปลี่ยนนะคะอันนี้บอกจากใจเลยถ้าเราอยากจะดูแลฝ้าให้เห็นผลฝ้าจางลองดูกับ3สาเหตุนี้ปรับดูนะคะและทาครีมกันแดดให้ถูกวิธีตื่นเช้ามาล้างหน้าก่อนเลยตัวถ้าสมมติยังไม่อาบนะเราจะไปทำงานบ้านทาเลยค่ะครีมกันแดดให้ถึง2ข้อนิ้วชี้และคอยทาซ้ำในระหว่างวันการดูแลฝ้าจะเห็นผลง่ายขึ้นดีขึ้นแล้วก็ฝ้าจางลงด้วยความ ปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลฝ้าอยู่อยากสนใจกันแดดที่ทาในระหว่างวันได้ไม่เหนียวไม่มันตอบโจทย์เกดแนะนำตัวนี้เลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ ที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้าตัวนี้นะคะเข้าได้ทุกสีผิวใครที่มีปัญหา ผิวหน้ามันใช้ได้ไหมแพ้ง่ายใช้ได้หรือเปล่าใช้ได้นะคะและไม่วอกมีคนถามมาด้วยวอกไหมไม่วอกนะคะทาเข้าไปจะเข้าสีผิวของเราได้ดีมากๆขนาดใหญ่บึ้มคุ้มจริงๆ100 กรัมสีนะคะจะเป็นสีเนื้อเนื้อค่ะหลายคนถามมาบีบีกันแดดสีอะไรสีเนื้อนะคะทาอย่างนี้เลยซึมไวเกลี่ยง่ายไม่อุดตันล้างออกง่ายคนท้องใช้ได้ให้นมบุตรใช้ได้และคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ด้วยทาได้ทั้งหน้าและตัวค่ะอันนี้เลยใจสั่งซื้อทักเข้ามาได้เลยค่ะแล้วถัดมานะคะสำหรับคนที่เป็นฝ้าไปแล้วต้องการบำรุงลดเม็ดสีเมลานินก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ลดเม็ดสีเมลานินตอบโจทย์มากๆฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นกระชับขึ้นลดอาการแสบแดงเวลาออกแดดด้วยตัวเซรั่มจะใช้เช้าเย็นนะคะหลังจากนั้นเราก็ลงกันแดดตามถัดมาก็คือจะมีสบู่ด้วยที่ล้างหน้าได้ดีไม่แห้งตึงไม่มีสารซัลเฟตกับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยสนใจทักเข้ามาสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ